สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกม ไลน์บราวฟาร์มกันนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดกับโคลาโบที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับ ยังไม่เข้าหรือผมไม่เห็นหรือว่าผมเพิ่งคือว่ามันเข้ามานานแล้ว อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ เห็นทางเซิร์ฟไต้หวันและเซิร์ฟญี่ปุ่นมีกันหมดแล้วเนาะสำหรับแฮมทาโร่นะครับสำหรับเซิร์ฟไทยผมไม่เห็นเลยนะครับ อีเวนต์นะ ไม่เห็นเลย วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับโคลาโบนะครับ ว่าทำไมไม่เข้าเซิร์ฟเราเนาะ เป็นสิ่งที่ผมอาจจะมโนขึ้นมาเองนะครับ ไม่ได้แบบจะเป็นความจริงเนาะ <laughs> ผมก็แปลกใจว่า แต่ว่าโคลาโบแฮมทาโร่นะครับ มันไม่มีรถไฟ อ่ะ ที่ผมเห็นหนึ่งอย่างคือมันไม่มีรถไฟ เพราะว่าของรถไฟนั้นไม่มีเลยหรือผมไม่เห็นเองก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ แต่ผมไม่เห็นเลยที่เข้าเซิร์ฟไทย แล้วก็เห็นทางเพจทางการหลายคนก็ไปทักท้วงนะครับ แต่ว่าทางเพจไต้หวันกับญี่ปุ่นนั้นเขามีแฮมทาโร่นะครับ ส่วนเซิร์ฟเราไม่มีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับว่าเขามีแบบไหนอย่างไรนะครับ อ่ะ ผม ผมขึ้นรูปให้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของเพจญี่ปุ่นนะครับเป็น LINE Official ของเขาว่าเขามีแฮมทาโร่มาแล้ว ซึ่งเซิร์ฟไทยไม่มีนะครับ อ่ะ มันก็ต้องมีกันทุกคนแล้วนะ เราเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูฟาร์มของเพื่อนนะครับ ว่า เออมันจะต้องมีการแจกตัวละครน้องแฮมทาโร่หนึ่งคนนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฟาร์มของคุณนี่ครับ คุณสุใจนะครับ ว่าเขามีเซตแฮมทาโร่หรือเปล่าเพราะว่ามันจะต้องมีตัวละครวิ่งใน map ของเรานะครับ เป็นตัวละครฟรี และต้องเป็นตัวละคร B นะ เพราะว่าทุกๆโคลาโบจะแจกตัว B มานะครับ อ่ะ เราไปที่สมุดภาพนะครับ ซึ่งผมไม่เคยเห็นนะครับเซตแฮมทาโร่หลังจากโคลาโบอันนี้จบลงนะครับ และอยู่ดีอันนี้ก็ขึ้นมานะครับ แฮมทาโร่นะครับ เป็นโคลาโบที่กำลังจะเข้ามานะครับ นี่ครับ เจ้าบอสนะครับนี่ครับ ซันดี้นะครับ ผมก็เมื่อก่อนเคยดูเนาะ เป็นตัว เป็นการ์ตูนที่สนุกนะ สมัยเมื่อก่อน อ่ะ คุณสุดใจเขาไม่มีนะครับ ทุกคน ไม่มีนะครับ เนี่ย เนี่ยผมเลื่อนดูเลยอะ เกม ไลน์บราวฟาร์ม ก็ collabo กับ collab การ์ตูนญี่ปุ่นเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปอมปอมปุรินนะครับ นี่ครับ พวกซาริโอนะครับ ชินจังก็มีนะครับ นี่ฮะ คุณสุดใจเขาไม่มีนะครับ เพราะว่ามันต้องมีแจกบ้างครับ ตัว B อ่ะ ไม่มีเลย แต่ collabo รอบนี้ไดน่าแจกนะครับ เนี่ยผมก็ได้เหมือนกันไดน่า เนี่ย มันต้องมีติดสัก สักตัวบ้างแหละ แต่ว่ามันไม่มีเลยเห็นไหม โคลาโบ เนี่ย นัตสึมิก็ยังมีแล้ว โคลาโบ พวกเคโรโร มันต้องมีแจกบ้าง แต่ว่านี่ไม่มีเลย แถมเซิร์ฟเราไม่มีข้อมูลเลยนะครับ ที่จะแจกสองตัวนี้ <laughs> ไม่ใช่สองตัวนี้ดิ พวกแฮมทาโร่อะ คุณสุดใจก็ไม่มีเห็นไหมครับ ของตกแต่งก็ไม่มี ถ้ามีจริงมันก็ต้องแบบเอาไว้โชว์ในฟาร์มบ้างอะไรบ้าง ผมดูผู้เล่นคนไทยมาหลายคนนะครับ ไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นไต้หวันจะมีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูคนนี้นะครับ เป็นผู้เล่นจากญี่ปุ่นนะครับ ว่าเขาจะมีเซตโคลาโบของแฮมทาโร่หรือเปล่า อืม เดี๋ยวผมดูที่สมุดภาพก่อนนะครับ อ่ะ เขาไม่มีตัวแฮมทาโร่ เพราะว่ามันหายากอยู่แล้ว มันเป็นระดับ S อ่ะ เดี๋ยวผมเลื่อนหาก่อน ระดับ A เจ้าพวกบง พวกบอส มันก็ต้องมีบ้างแหละครับ เดี๋ยวเขาจะไม่มีเลย เกมนี้ก็ดำเนินการมาประมาณ สี่ ปีหรือ ห้า ปีแล้วนะครับ ก็น่าจะย่านเข้าปีที่ หก นะครับ เปิดมาก็ค่อนข้างที่จะยาวนานเลยนะครับ เกมนี้ ตัวละคร A น่าจะเลยแล้วมั้ง อืม อยู่ไหนเนาะ อืม มันจะเป็นไปไม่ได้ได้ยังไงเนาะ อ๋อ เลย <laughs> อ่ะ เขาไม่มีตัวละคร A นะครับ ตัวละคร A น่าจะหายากนะครับ เรามาดูตัวละคร B กันดีกว่าเนาะ ว่าเขามีเปล่า แต่ผมว่ามันเป็นโคลาโบที่แบบ มันแบบ มันไม่ได้ออกของเกม มันเป็นแบบบางประเทศ ในความทฤษฎีของผมนะ ผมคิดว่า ผู้ที่ซื้อ อ่ะ ผู้ซื้อแบบไหนก็คือคนที่เติมเกมนี้นะครับ อาจจะมีมาก แต่เซิร์ฟไทยอาจจะเติมไม่ถึงเกณฑ์ เลยทางเพจหรือทางผู้พัฒนาอาจจะแบบไม่มีเซิร์ฟไทยเนี่ยเห็นไหมครับ เขามีตัว B หมดเลยนะครับ เห็นไหม ป๊อปปี้อย่างเงี้ย เห็นไหม เขามี เขามีหมดเลยอะ เขาเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เขาน่าจะมีเซตแฮมทาโร่นี่ครับ เซตแฮมทาโร่ถือว่าน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ย น่ารักมาก แต่ว่าไม่เข้าเซิร์ฟไทยเลย ก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับแฮมทาโร่ อืม ในทางทฤษฎีของผมนะ ผมคิดว่าทางญี่ปุ่นกับทางไต้หวันเติมมากเลยทางผู้พัฒนาอาจจะอาจแบบไป collab แบบลับๆนะครับ แล้วก็เอาโคลาโบนี้มาสำหรับประเทศที่เติมเยอะ ส่วนประเทศไทยอาจจะอยู่ในระดับไม่ถึงเกณฑ์เลยแบบไม่ให้เข้า เพราะว่ามันผมก็ไม่เคยเห็นถ้วยรางวัลนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมมันน่ารักมากนะครับเนี่ยเจ้าบอสเนี่ยเล่นหมาหมุนบอสแต่ในเกมไม่ใช่ในเกมดิในการ์ตูนมันเรียกว่าหัวหน้านะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่เอาเข้าเซิร์ฟไทยเนาะมันเป็นปริศนามากเลย เซิร์ฟอื่นเข้าหมดแล้วเหลือแต่เซิร์ฟไทยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็อยากฝากมาบอกว่า เออ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ เออทำไมมันไม่เข้าวะ เดี๋ยวผมส่งของรถไฟก่อนนะ เออ มันก็ต้องควรเข้าบ้าง จะไม่เข้าเลยอ่ะอีเวนต์มาใหม่ก็จะเป็นอีเวนต์นี่นะครับ น้องภารกิจลับ login นะครับ ตาราง login ก็มีการได้รับของแล้วก็ได้รับเพชรด้วยนะครับ เป็นพวกอุปกรณ์นะครับนี่ถ้าเราทำครบเราก็ได้เจ้าบาวแดนๆมาตึงตัวนะ น่าจะเป็น B แหละ คงไม่เป็น A มันออกยากอยู่แล้วนี่นะครับ มาทำภารกิจนะครับ เป็นภารกิจใหม่ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเปิดอันนี้ครับเหลือเวลาอีกสี่วันเนาะ เดี๋ยวผมจะพยายามหาให้ได้เยอะ แล้วก็มาทำคลิปเปิดรวดเดียวกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม